สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับอบต.หนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ มาพ่นหมอกควันให้กับ ประชาชนนะครับ บ้านหมู่3นะครับ ในเขตรับผิดชอบของอบต.หนองหินนะครับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้วนะครับ1รายก็เลยมาพ่นในรัศมี100 เมตรนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เป็นคนพ่นนะครับส่วนอบต.ก็สนับสนุนน้ำมันแล้วก็น้ำยา สารเคมีนะครับในการพ่นฆ่ายุงนะครับ พาชมบรรยากาศ พี่น้องก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกไกรวิทย์พาลองศรีนะครับนายกอบต.หนองหินนะครับที่ให้การสนับสนุน น้ำมันแล้วก็เครื่องพ่นหมอกควันนะครับแล้วก็พร้อมน้ำยาสารเคมีนะครับในการกำจัดยุงลายในครั้งนี้นะครับ นะครับทีมงาน สำนักปลัดนะครับ มาคอยสนับสนุนในการเติมน้ำมันแล้วก็เติมน้ำยาเคมีนะครับให้กับเครื่องพ่นหมอกควันนะครับโดยมีชาวบ้านนะครับผู้นำชุมชนนะครับเป็นคนพ่นนะครับ นะครับ พ่นทุกปีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับยุงเยอะนะครับ พร้อมพ่นสารเคมีแล้วก็รณรงค์ให้พี่น้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับแหล่งน้ำที่มีน้ำขังนะครับตามบ้านเรือนและตาม โอ่งหรือว่าภาชนะต่างๆนะครับที่มีน้ำขังให้เทหรือคว่ำทิ้งนะครับเพื่อ กำจัดไข่ยุงลายนะครับ หรือว่าแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับ นอกจากรณรงค์ให้ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายแล้วก็มีการพ่นหมอกควันด้วยนะครับ ในเมื่อมีผู้ป่วยไข้เลือดออกนะครับก็จะพ่นในรัศมี บริเวณโดยรอบ100 เมตรนะครับ แล้วก็มีทางอบต.หนองหินนะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ในเครื่องพ่นหมอกควันแล้วก็น้ำยาเคมีแล้วก็ น้ำมันด้วยนะครับ พามาชมบรรยากาศครับนี่ติด เขื่อนลำปาวด้วยนะครับเนี่ย ติดแม่น้ำลำปาวด้วยนะครับจะพาไปดูนะครับเนี่ย น้ำลำปาว พาไปชมบรรยากาศ บรรยากาศนะครับ โอ้บรรยากาศ ได้มาเลยทีนะ เขื่อนลำปาว แม่น้ำลำปาวนะครับ น้ำระหว่าง จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดอุดรนะครับข้ามไปฝั่งนั้นก็จะเป็นจังหวัดอุดรนะครับอำเภอวังสามหมอ บรรยากาศนะครับ มาชมหาดูได้ยากนะครับบรรยากาศ แบบนี้นะครับ เพส บรรยากาศนะครับ แล้วก็มาทำงานด้วยนะครับพ่นหมอกควันนะครับ วันนี้ลงพื้นที่นะครับมาพ่นหมอกควันให้กับชาวบ้านนะครับ เพื่อกำจัดยุงลายนะครับ ชมบรรยากาศ นะ ฝากฝั่งลำปางนะเป็นอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไม่ได้นะครับ ลำน้ำเปล่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ